เฮ้ย นี่มันท่านชัดโชคนี่หว่า
ก็โอเคครับผมก็สวัสดีครับผมชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวคอนท่าชาวพีบีชาวพอยแบงค์แล้วก็ชาวเลสตี้ด้วยนะครับผม ครับผม หลังจากมีน้องคนหนึ่งเขา inbox มาหาผม แล้วเขาส่งมาเขาบอกว่ามีร้านขนมปังเนี่ย ร้านขนมปังเนี่ยเป็นคุณยายเนี่ยเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังแล้วกัน ป้าอ่าลุงกับป้าซอยจรัญสามเจ็ดมีรถรถเข็น ขายซอยจรัญสามห้าเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังเลยครับผม ต้นทุนชีวิตคนเรามันต่างกัน ป้ากับลุงบ้านซอยอยู่ซอยจรัญสนิทวงศ์สามสิบเจ็ดแต่เข็นรถมาขายซอยจรัญสนิทวงศ์สามห้าลุงเป็นความดันเบาหวานขึ้นตาตาบอด นี่แหละคู่ชีวิต ผมสัญญาว่าจะอุดหนุนทุกครั้งที่ผ่านมานะป้าแนะนำเพื่อนที่ผ่านมาแวะอุดหนุนกันด้วยนะครับ จากซอยจรัญสามห้าเข้ามาประมาณ 200 เมตรนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจัดให้เลยกับคลิปนี้ไปช่วยคุณป้าขายของนะครับผมเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยเดี๋ยวหายไปตัวก่อนอ้าวไอ้เหี้ยไม่หายวะยังอยู่เอาไป อ่ะครับผมหลังจากที่เรารอมาประมาณเกือบเกือบสองชั่วโมงคนนี้คุณป้ามาแล้ว ตกใจนึกว่าป้าปิดซะแล้ว วันนี้เราจะเป็นลูกค้ารายแรกแล้วเราจะมีกิจกรรมอะไรทำมันๆให้กับคุณป้าวันนี้เดี๋ยวไปดูกันเลยลุงสวัสดีป้าดีผมมาแล้วนะอันอันนี้
ใช่
ขายเลยปะเนี่ย
ยังไม่เสร็จเลยเพิ่งจะมา
เพิ่งลงเพิ่งมาถึง
อ๋อ รอ รอได้รอได้รอได้วันนี้เอาวันนี้เอาเอามากี่แพ็คเนี่ยสิบสี่สิบสี่
ช้านะ
วันเจ็ดสิบ
สิบสี่นะไอ้ตรงตูดเลยนะไม่นับนะ
ห้าห้าสิบสี่เจ็ดสิบใช่ป่ะ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบครับ
มาม่าคุณแม่คุณตา
เจ็ดสิบคูณเจ็ดปอนด์นี่นะสี่ร้อยเก้าสิบนะครับ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยววันนี้ผมเป็นลูกค้าคนแรกเลยนะ
ครับครับวันแรกครับ
เดี๋ยวผมเป็นลูกค้าคนแรกวันนี้
รอนานนะ
ได้ไม่มีปัญหาป้า ป้าเดี๋ยวป้าทำใส่ถุงหนึ่งอะถุงละสองแผ่นได้ป่ะ
ได้จ้ะ
วันนี้ผมเป็นลูกค้าคนแรก ผมเหมาหมดเลย
ถามเลยนะ
เหมาหมดเลยแล้วก็ทำแจกเขา เดี๋ยวทำแจกนะ ผมเหมาหมดเลยวันเนี้ย
ขอบคุณนะขอเจริญนะขอเจริญ
ครับครับครับ
ขอให้เจริญนะ
เลย
ขอให้ร่ำรวย
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวป้าทำใส่ถุงถุงหนึ่งสองแผ่นถุงหนึ่งสองแผ่นเดี๋ยวผมแจกแถวๆเนี้ยครับผม
ขอบคุณนะขอให้เจริญนะ
คุณป้าไปเอาถามถามนิดนึง อันเนี้ยก็คืออ่าเป็นยังไงบ้างคือทำไมถึงมาขายตรงนี้หรือไง
ก็
ไม่มีไม่มีที่จอด
ไม่มีที่จอดจ้ะ
อ๋อเหรอไม่มีที่จอดใช่ไหมแล้วตรงนี้เสียค่าที่ไหมเนี่ย
ไม่เสียไม่เสีย
ก็ไม่รู้ว่าพี่ใครจะมามาจอดอยู่
อ๋อ
เออก็กลัวเขาจะไล่เหมือนกัน
แล้วคุณลุงเป็นอะไรคุณลุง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 เป็นอะไรครับ
เส้นเลือดในสมองแตก
เส้นเลือดเส้นเลือดสมองแตกนะ
เส้นเส้นสมองแตกครับ
เออ
อ๋อโอเคครับ
และ
เออไปรักษาอยู่ตลอด
แล้วก็ตาก็ไม่เห็นด้วยครับ ตาไม่เห็น
อ๋อตามมองไม่เห็นนะ
ตาไม่เห็น
ไม่เห็น
โอเคครับพอดีอ่าอันนี้เดี๋ยววันนี้ผมจัดการให้เลย
จ้ะ
ทุกอย่างเลย
ขอบคุณครับ
โอเคครับ
กินเลยลูกกินเลย
เอาเลยครับ ผมซื้อมาด้วยเนี่ยซื้อซื้อมากินด้วยกัน
เข้ามาในหน่อยร้อน
โอ้ได้ได้ป้าผมผมร้อนทั้งชีวิตเลย
เดี๋ยวไม่สบาย ข้าวยังจ๊ะ
กินแล้วไม่ต้องรีบป้าทำตามสบายไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบทำเหมือนป้าทำขายทุกวันอะพี่ครับอ่าแจกฟรีแจกฟรีครับแจกฟรีครับครับอร่อยมาก
One hour later.
หลังจากตอนนี้ก็ผ่านไประยะเวลาสักพักก็เยอะมากครับผมวันนี้แจกใกล้จะหมดแล้วมันมีสิ่งของหนึ่งอย่างที่ป้าเขาอยากได้อยู่ คุณป้า อยากได้อะไรที่ป้าบอกผมอะ
มือถือ
มือถือเหรอทำไมเอาเอาเอาไว้ทำอะไรมือถืออะ
เอาไว้ติดต่อพวกเจ้าหน้าที่อ่ะ
ติดต่อผู้เจ้าที่เหรออ๋อเหรอ
จ้าเออติดต่อทางอำเภอไว้อยู่
อ๋อ เออผมผมมีเครื่องเนี้ย คุณป้าลองดูใช้ได้ไหมใช้แบตมาให้แล้วเรียบร้อย
อ๋อ
เบอร์เนี้ยคือคือเบอร์ป้าเดี๋ยวผมไปโปรโมทร้านให้ว่า ถ้าใครอยากซื้อเดี๋ยวติดต่อผมมาเดี๋ยวเดี๋ยวผม
อ๋ออันนี้เลยเนี่ยเหรอ
อ่าเบอร์นี้เบอร์ป้าเก็บไว้อันนี้นะแล้วผมผมเมมเบอร์
จ้า
ผมเมมเบอร์ผมไว้ให้อ่ะ ถ้าหากว่าเอ่อผมผมกดกดล็อกเป็นใช่ปะสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย
อืม
อ่า ผมเมมเบอร์ผมไว้ให้เนี่ยเบอร์ผมนะ ถ้าหากว่าวันไหนขายไม่ได้โทรมาหาผมนะ
จ้า
อ่าเบอร์ผม
กดไม่เป็นบ้างกดไม่เป็นมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเติมมาให้เดี๋ยวผมเติมเงินมาให้ร้อยหนึ่งนะครับ อันนี้คือเบอร์ป้าอ่ะอันนี้
อันนี้ยี่ห้ออะไรจ๊ะ
มันเป็นของทรูครับ
อืม
ครับอ่า อันนี้คือเบอร์ป้านะ เดี๋ยวเก็บไว้ข้างล่างนะ นี่นี่นี่นะ
จ้า
เบอร์นี้นะ เขียนอยู่เลยนะ
จ้า
อันนี้ถ้าแบบใครแบบว่าลูกค้าอยากขอเบอร์นี่คือให้เบอร์นี้ไปนะ
จ้า
แล้วนี่ที่ชาร์จแบตครบนะครับ
อันเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนไว้ให้หน่อย
อันนี้ไง
อ๋อเอาจากก่อนนะ
ขอให้เจริญ
ผมไปทำที่ไหนก็แล้วแต่สุดท้ายผมขอพรหน่อย ผมอยากได้พร
จ้าขอขอให้อายุมั่นขวัญยืนขอให้รวยๆนะ
ขอขอให้เจริญ มีวันก่อนเงิน
ครับผม
ขอให้เจริญ
ขอทำอะไรก็ขอให้รวยขึ้นรวยขึ้นนะลูกนะ
โอเคครับ
ขอขอให้
ครับครับ
จ้า
รวยๆขึ้นขอเจริญเจริญนะ
ครับ ครับผม โอเคครับ ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับสู้ๆนะคุณป้า
จ้าจ้า
ขอบคุณครับ
จ้า
สู้ๆนะจริง
จ้า
ขอบคุณครับ
ๆสนับสนุนคนที่สู้ๆ
จ้าจ้าจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
จ้า ขอให้โชคดีนะลูกนะ
โอเคครับผม ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็ไปช่วยคุณป้าก็มีความสุขมากนะวันนี้ ก็ยังไงก็ถ้าใครอยากผ่านไปผ่านมาช่วยอุดหนุนคุณป้าด้วยนะดังนั้น แล้วคุณป้ามีเบอร์โทรนะ เบอร์โทรร้านเดี๋ยวผมไปทิ้งให้ในเพจเร่ร่อนบอยนะครับผม เอ้ยเอ้ยโหเข้าปากหรือเปล่าโอ้โหก็หากว่าดูคลิปนี้ถ้าหากว่าชอบยังไงก็อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไปก่อนเลยครับผม ไปเอาเอาต่อมาแบบดีๆๆ พอแล้วพอแล้ว